ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในฮอนไคนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาสุ่ม Herrscher of Thunder กันนะครับผม ก็คือตอนเนี้ย ในตู้ผมมีหมดทุกตัวแล้ว นอกจากเมย์นะ โอเคก็แสดงว่าถ้ากด แล้วมันมีเสียงติ้งขึ้นมาแสดงว่าเมย์มานะครับ โอเคดูรันดอลยาเอะคือผมมีหมดแล้ว แต่ว่ามันจะไม่ลุ้นนะมันจะลุ้นที่ตรง10โลมันจะออกมาหรือเปล่า ถ้ากดโลเดียวแล้วมันติ๊งมาคือมันไม่น่าตกใจเนาะ <laughs> ไปก็คือแพทแล้วนี่ผมแทบจะไม่ได้เล่นเลยแบบแค่มา login รายวันเอาเพชรนะ ก็ไม่ทำอะไรมาก เมย์ก็ไม่ได้ลง กดทีละรอบเนี่ยมันไม่ขึ้นหรอกต่อให้ขึ้นมันก็ไม่ค่อยตกใจอะไรหรอกนะ ไป ต้องใช้ทริคนิดหน่อยนะ ไม่ <laughs> ใช่ทริคหรอกมันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะ เนี่ย พอมันไม่มีเสียงมันนี่คือมันแน่ชัดแล้วว่ามันจะไม่ออก มาลุ้นอยู่ว่าได้ตัวอะไรที่เอาไปขึ้นเป็นแรง 2S 3S ได้ นี่ครับ ได้เทเลซ่านะ ปรับ เรียบร้อยมีชิ้นส่วนมาด้วย อาจจะมาก็ได้รอบหน้าไป โอ้โห มันจะมาครบทุกตัวนะยกเว้นตัวใหม่ ชิ้นส่วนก็มา ขอเป็นตัวได้หรือไม่8 ชิ้นเฮ้ยเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> กดทีละรอบก็ได้ คือแบบ มันออกกับ ดูรันดอลอย่างเดียวเลย <laughs> แย่จริง เนี่ย โห โชคดีนะผมไม่ได้ไปกดดูรันดอลไว้ตอนที่ตัวมาใหม่ๆเพราะรู้ว่ามันสักวันต้องเอามาลงตู้แบบนี้เนาะ มันก็จะไม่คุ้มอะเนาะ <laughs> ไป นี่เป็นรอบสุดท้ายนะ มันการันตีพอดี กดมาแล้ว9รอบนะ ถ้ามานี่ก็คือมานะ <laughs> เนี่ย คือ <laughs> มันก็ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ามันก็รู้ว่าตัวจะออกนะ เพราะว่า มันไม่ลุ้นเหมือนกด10ไงว่ามันจะแบบมีตัวมันการันตีหรือเปล่า จะได้ตัว นี่คือแบบมัน ถ้ามันไม่ปิ๊งคือยังไงก็ไม่ออกอยู่แล้ว ตัวมาแล้ว น่าจะหมดไปประมาณ40เท่าไหร่วะ เริ่มที่9 42 โลนะ โอเค ก็สำหรับเปิดอาวุธมันก็มีเพชรพอแต่แบบประมาณว่า ผมคงไม่ทำไปเพิ่มอ่ะ
私は闇に落ち、
เพราะว่า มันน่าจะ
代わりにあなたを光に戻す。
ดู แปลกนะ กดทีละรอบทีละรอบ โอเค
闇は怖くありません。なぜなら、闇の中に光がありますから。
อัพให้เต็ม
闇は怖くありません。なぜなら、
โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณว่าเปิดตัวนี่มัน
闇の中に光がありますから。
จะถึงสักเท่าไหร่นะ
闇は怖くありません。
นี่ก็ประมาณ 42 รอบ
なぜなら、闇の中に光がありますから。
ก็ถือว่าไม่ได้หนักมากเท่าคนอื่นเนาะ <laughs> โอเค ถ้าในคลิปนี้มันคงเป็นตัวเปล่า มันจะแบบ ใส่ของยาเอะให้ก่อนนะ เพราะว่าของยังไม่มีพอสมควร ของยังไม่สุ่มเลยแหละว่าง่ายๆ <laughs> ก็คงจะไม่เอาไปใส่ในคลิปนี้ด้วยเพราะว่ามันจะอาจจะแบบ เปลืองหน้าที่นะ มานั่งกดทีละโลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค อัพไปเต็ม ยังไม่พอเลยนะ เนี่ยเราก็จะมาเสียดายว่าทำไมเมื่อก่อนเราไม่เคยไปแบบไปลงนะตอนที่แบบไม่ได้ทำ ตอนที่เรายัง ก่อนแพทเนี่ยขี้เกียจลงแล้วก็เป็นแบบนี้แหละไม่มีเพชรให้สุ่ม <laughs> โอเค ขโมยขโมย โอเคครับก็เปลี่ยนตัวได้แล้ว
頑張ってるわね、館長。私だって負けないわよ。
โอเคก็ถ้าเพื่อนชอบไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะแต่ว่า ขอให้ติดตามด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจคนทำมากเลยนะครับผม สวัสดีครับ